กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเกาะเจาะติดเกมการแข่งขัน ศึก Yamaha R สาม bLU cRU Asia-Pacific Championship สองพันยี่สิบสี่ ศึกครั้งนี้นะคะ ประเดิมด้วยการคว้าตั๋วลุยศึก อาร์ สาม bLU cRU World Cup ที่ประเทศโปรตุเกส สุดเดือดบน track สนามช้าง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันต่อไปเลยค่ะ สำหรับเกมการแข่งขันศึก Yamaha R สาม bLU cRU Asia-Pacific Championship สองพันยี่สิบสี่ ได้เดินทางมาถึงสนามที่ ห้า แล้วนะคะสำหรับการแข่งขันครั้งนี้เป็นคิวดวลคันเร่งกันที่ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์หลังจาก race แรกจบไปแบบสุดเดือด เชลศักดิ์ชัย คงดวงดี number ห้าสิบสี่ เด็กไทยจากเมืองสุรินทร์คว้าชัยได้สำเร็จ ก่อนลงทำการแข่งขันใน race ที่ สอง ด้วย grid ออกสตาร์ทที่ หนึ่ง ส่วน grid ที่ สอง นั้นยังคงเป็นของอาร์ตี้ธนกฤษประทุมทอง number สิบสาม ความมันได้เริ่มกันที่ตรงนี้ หลังสิ้นสัญญาณไฟออกตัว เชลศักดิ์ชัย คงดวงดี number ห้าสิบสี่ ยังคงความได้เปรียบในการออกตัวจนสามารถคว้า holeshot และออกเป็นผู้นำได้อีกครั้ง ไม่ธรรมดาเชียวนะคะ ส่วนอีก เจ็ด คันที่ตามมา ต่างยังคงเฝ้าชิงตำแหน่งที่ สอง อย่างดุเดือด หลังจากผ่านการแข่งขันไปครึ่งทาง เชลศักดิ์ชัย คงดวงดี number ห้าสิบสี่ สามารถทิ้งห่างกลุ่มที่คอยตามแย่งชิงอันดับที่ สอง ได้มากกว่า สาม วินาที โดยทั้งนี้อาร์ตี้ธนกฤษประทุมทอง number สิบสาม สามารถขยับขึ้นมายืนเป็นอันดับที่ สอง เกมการดวลคันเร่ง อาร์ สาม เมื่อดวลเดือดครบ สิบ รอบด้วยกัน เชลศักดิ์ชัยคงดวงดี number ห้าสิบสี่ ใช้ชั้นเชิงที่เหนือกว่าบิดคันเร่ง Yamaha อาร์ สาม เข้าเส้นชัย ผ่านธงตาหมากรุกได้อย่างเหนือชั้น ทิ้งห่างอันดับสองไปด้วยเวลาถึง สี่ วินาที ส่วนอันดับที่สองยังคงตกเป็นของนักแข่ง wild card จากประเทศมาเลเซีย โมฮัมหมัดแฟตฮิล number สามสิบสาม และอันดับสามตกเป็นของไรอัน ลากิน number หกสิบแปด จากประเทศออสเตรเลีย สำหรับการลุ้นแชมป์การแข่งขัน Yamaha อาร์ สาม bLU cRU Asia-Pacific Championship สองพันยี่สิบสี่ นั้น ในรอบศึกตัดสินระหว่างคาเครุโอกุนุกิ number สามสิบเอ็ด จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นผู้นำคะแนนรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คะแนน อันดับสองเป็นของไลอัน ลากิน number หกสิบแปด จากประเทศออสเตรเลีย ซึ่งมีคะแนนสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า คะแนน ส่วนอันดับสามนั้นเป็นของนักแข่งดาวรุ่งชาวไทย เชลศักดิ์ชัยคงดวงดี number ห้าสิบสี่ ซึ่งมีคะแนนสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม คะแนน โดยมีคิวการแข่งขันรอบตัดสินแชมป์ดาวรุ่ง พบกันที่สนาม The Bend Motorsport Park ประเทศออสเตรเลีย ในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เดี๋ยวไปฟังการสัมภาษณ์จากคุณวีรพงษ์ธนากิจจานนท์ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายกีฬายานยนต์ และสถาบันฝึกอบรมขับขี่ บริษัทไทย YAMAHA มอเตอร์จำกัดไปกันเลยค่ะ
ครับก็สำหรับ ในสัปดาห์นี้ก็เป็นการแข่ง อาร์ ทรี bLU cRU Asia-Pacific นะครับเป็นสนามที่ ห้า แล้วก็เป็นสนามสุดท้ายในเมืองไทยนะครับแล้วก็จะมีสนามสุดท้ายเองจริงๆเนี่ยที่ออสเตรเลีย สำหรับครั้งนี้ที่เมืองไทยเนี่ยก็ เราได้นักแข่งร่วมทั้งหมด ยี่สิบสอง คันนะครับ เป็นต่างชาติ เก้า นะครับรวมเป็น เก้า ประเทศนะฮะ ก็มี wild card เพิ่มเข้ามาอีก สี่ ประเทศในอาเซียนนะครับก็เป็นหนึ่งในโครงการที่เราพยายามพัฒนานักแข่งในเครือข่ายของ Yamaha นะครับ ให้มีความแข็งแรงรอบด้านอย่างที่ทำมาก็จนถึงสนาม ห้า เองก็จะเห็นพัฒนาการของเด็กแต่ละคน ซึ่งดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการทำลายสถิติเวลาของตัวเองตลอดนะครับรวมถึงการขี่รถได้จนถึง limit ของตัวรถ แล้วก็เข้าใจในการวิเคราะห์ตัวรถมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการทำให้ Yamaha ในอาเซียนเองก็ตอบรับกับโครงการนี้ได้ดีนะครับก็เชื่อว่าโครงการนี้จะทำให้นักแข่งของเราเนี่ยใน Yamaha ทั้งไทยและอาเซียนเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นในอนาคตแน่นอนครับผม ครับสำหรับตัวตัวรถที่เราใช้แข่งปีนี้ก็เป็น วาย แซด เอฟ อาร์ สาม นะครับในการแข่งก็หนึ่งเลยเป็นรถตัวไซส์กลางในในระดับการแข่งขัน ซึ่งเหมาะกับเด็ก อายุที่โตขึ้นนะครับ ด้วยแรงม้าด้วย ซี ซี ระดับ สี่สิบ แรงม้า แล้วก็ในการแข่งเนี่ย เป็นการเน้นที่ได้ทั้งความเร็ว ได้ทั้งไซส์ที่สามารถต่อยอดได้ดีนะครับ ตัวรถเองก็มีกำลัง ซึ่งเด็กจะตัวโตตัวเล็กก็สามารถควบคุมได้ อันนี้ก็จะทำให้เวลาเราจัดแข่งเนี่ยด้วย อาร์ สาม เนี่ยมันมีความหลากหลายในการสอนในการที่จะพัฒนาเด็กในหลายมิติครับผม ครับสำหรับตัว อาร์ ทรี bLU cRU Asia Pacific นะครับก็มีหนึ่งรางวัลที่เป็นหนึ่งรางวัลที่เขาเรียกน่าสนใจ แล้วก็มีมิติที่ดีนะครับ กระตุ้นนักแข่งเองได้ด้วยนะฮะก็คือรางวัล Super Finale อาร์ ทรี ที่ยุโรปนะครับ ซึ่งปีนี้จะเป็นการคัดเป็นรายการจัดที่คัดตัวนักแข่งเพื่อเข้าไปแข่ง อาร์ ทรี World Cup ที่ ที่ยุโรปอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับสิทธิ์ครั้งนี้ก็เราจะมี สอง โควต้าหนึ่งคือโควต้านักแข่งเด็กไทยที่ทำคะแนนสูงสุดนะครับ ถึงจะยังไม่จบรายการนี้ทั้งหมดแต่ว่าณสนาม ห้า ใครที่มีคะแนนเด็กไทยสูงสุดก็จะได้สิทธิ์ไปนะครับ ก็คือเจ้าเชลนะครับ ศักดิ์ชัยคงดวงดีก็ได้โควต้านี้ไปนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือเด็กที่เป็นนักแข่งต่างชาติในเอเชียแปซิฟิก ปีนี้ก็เป็นของทางคาเครุนะครับจากประเทศญี่ปุ่น ได้สิทธิ์ก็จะต้องเป็นเด็กสองคนที่จะได้โอกาสไปลงคัดตัว ลองหาประสบการณ์ในการแข่งที่ สนามเอสโตริลนะครับประเทศโปรตุเกสในช่วง สองสาม เดือนนี้ครับที่จะถึงนี้นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามเชียร์น้องสองคนนะครับว่าเป็นเด็กตัวแทนจากเอเชีย ไปโชว์ผลงานหรือไปหาประสบการณ์เพื่อไต่เต้าในอนาคตต่อไปด้วยครับผม ครับในสำหรับสนามหน้าที่จะไปแข่งเป็นสนามสุดท้ายที่ประเทศออสเตรเลียนะครับเป็นสนามเดอะเบนนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งสนามที่จะทำให้เด็กได้เจอสิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศคล้ายๆทะเลทรายนะครับ แล้วก็ตัวสนามเป็นสนามเชิงขึ้นลงภูเขานะฮะแล้วก็แน่นอนที่ออสเตรเลียเองก็ Yamaha Motorsport ก็แข็งแรงมากก็จะได้รับการสนับสนุน หรือการ support ในเรื่องบุคลากรจากทาง Yamaha ออสเตรเลียมาช่วยงานเพิ่มด้วยนะฮะครับในสนามสุดท้ายนะครับยังไงก็ฝาก ผู้ที่สนใจในเชิงมอเตอร์สปอร์ตนะครับของ Yamaha เราจะมีการแข่งขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับที่ประเทศออสเตรเลียนะครับก็จะเป็นการตัดสินแชมป์ด้วยนะครับ เพราะว่าคะแนนก็ล่นมาใกล้ๆกันนะครับ ก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะเป็นแชมป์ทั้งเด็กไทยหรือเด็กต่างชาติ ผมคิดว่าเป็นความสนุกในการติดตามเชียร์นะครับ ยังไงติดตามเชียร์ผ่านทางเพจของทาง Yamaha ได้ในทุกเพจนะครับผมขอบคุณครับ